เอาคนป่วยก็บ่อยู่ ไปไสล่ะ
ตายตั๊กแตนตาย
เก็บขายบ่
บ่
บ่
มันตายหลาย
โอ้บ่ได้อยู่กับมันลุงอ่วมบ่ได้อยู่กับมันตีได้
มันเอาไหมนะพง
ครับ
มันฮ้อน คนบ่เอาขี้มัน
เออ มันแก๊สแม่นอยู่บ่ได้เอาขี้ออก บัดนี้ก็ซื้อหญ้าให้มันกินอีก ลุบทุน
บ่พูดหรอกนะ
เอองวดนี้ลุบทุน เป็นจังไดล่ะแผล เขาบ่ให้แกะบ่ให้แตะต้องเลยบ่เนี่ยอันนี้
มื้อนี้สิไปอันล้างแผลบ่แม่นบ่
คือเวลามันไข่มันขี้มันหนาแม่นบ่ล่ะเวลามันไข่ล่ะมันก็เอาก้นแทงครับเนี่ยพวกเนี่ยรอยก้นรอยรูก้นของตั๊กแตนมันไข่ นู่นเป็นหูจงโปงจังเปงอยู่ เจ็บบ่แผลลุงเดี๋ยวนี้
เจ็บครับ
ยังเจ็บอยู่ยังเคืองอยู่บ่
ครับ
เห็นปัญหาเห็นมันเกิดขึ้นแล้วนี่อยากเฮ็ดบ่
อยากเฮ็ดตัว
<laughs>
มัน
แต่มันเฮ็ดบ่ได้
แต่มันเฮ็ดบ่ได้อยู่นี่
เออพอลุงจังซี่ล่ะเวลาเฮามาแล้วมันมือเฮาสิถืกเชื้อโรคเชื้อหยังนะบ่อยากให้จับถ้าจับหม้องหันหม้องนี้เดี๋ยวเชื้อโรคมันสิติดมือแล้วเฮาไปจับยาจับหยังแหน่สารพัดล่ะลุงมันโอกาสมันเสี่ยงฉะนั้นก็อย่าฟ้าวเฮ็ดเที่ยอดใจไปก่อน สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงครับตอนนี้พ่อพงษ์อยู่ที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมลุงอ่วมกันเดี๋ยวไปดูซิลุงอ่วมเป็นอย่างไรคือมิดจิลีแท้น้อมื้อนี้ไปใส่กันเบิดเอาคนป่วยก็บ่อยู่ไปใส่ล่ะใส่คนป่วยอยู่ใส่ไปเลี้ยงตั๊กแตนบ่โอ้ยเนาะ <laughs> คนขยันนี่ <laughs> มาเลี้ยงตั๊กแตนโอ้เก็บตั๊กแตนบ่
ตายตั๊กแตนตาย
เก็บขายบ่
บ่
บ่
มันตายหลาย
โอ้บ่ได้อยู่กับมันลุงอ่วมบ่ได้อยู่กับมันตีได้
มันเอาไหมนะพง
ครับบ่ได้เก็บขายแม่นบ่
บ่
คือบ่เก็บขายที่เหลืออยู่น่ะสิปล่อยให้มันตายจังซี่บ่
มันอ่อน
โอ้มันอ่อน
โอ้ ตั๊กแตนน้อย
แม่น
มันยังบ่ทันอันไข่อยู่แต่มันตาย
แม่น ครับ
โอ้มันเป็นหยังย้อนหยังล่ะลุง
เอา แกเอดีอยู่
มันฮ้อน คนบ่
เอา
เอาขี้มัน
เออมันแก๊สแม่นอยู่บ่ได้เอาขี้ออกแม่นอยู่ลุงคือคันถ้าเฮาบ่ได้ขี้ออกเนี่ยมันจะเป็นแก๊สแล้วมันก็จะมันอ้าวหลายมันร้อนหลาย
เลยตาย
มันเลยตายมีส่วนครับเพราะว่าช่วงที่ลุงไปนอนโรงพยาบาลนี่บ่มีคนดูแลเนาะนั่นแหละยายปีผมว่าน่ะการเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยนี่แหละผมขี้คร้านก็คือเก็บขี้มันนี่แหละ
นี่ล่ะ ไปมาอย่างไรเศร้าเลี้ยงอยู่เก็บขี้มัน
เออ คันหาเก็บขี้ได้นี่มันโล่งเนาะ
บ่ถ้าคนเฮ็ดเป็นก็บ่โดนเด้แป๊บเดียว
โอ้ ตายเบิดเลยติ แม่นแล้วลุงอ่ะ <laughs> ลุงเฮ็ดก็แป๊บเดียวแหละ
ฮะ
อะไรล่ะลูก
เอาหม้อข้าวไว้ที่ไหน
หาเบิ่งน้ำมันละ
ตายเบิดตี ตัวน้อย
บ่เราออกมาหรอกน้ำมันหา
มันบ่ทันไข่อยู่
เบิ่ง สิหุงเขาวตะบอก
มันยังไม่ทันไข่นะครับเนี่ย
หาไว้ทั้งนอกทั้งใน
โอ้เหลือซ้ำนี่เห็นบ่ลุงนี่ที่ว่าหลายๆน่ะ
แม่น
บ่ต้องหุงก็ได้หรอกมันบ่เราบ่กินเอา
ที่ว่าหลายๆน่ะ
อันนี้ชุดใหม่
เขานั่น
นั่นล่ะว่าชุดใหม่เนี่ยมันหลายกว่าของกระปุกบ่แม่นบ่
บ
ที่ยายปี่ว่า
หน่อยกว่าของกระปุก
หาเบิ่งหันละหาเบิ่ง
โอ้
หลายๆหมอง
หน่อยกว่า
ทั้งนอกทั้งใน
โอ้
เพิ่งหน่อยกว่า
มันเพิ่งออกปีกอ่อนๆเองยังไม่ไข่ เพราะว่าหากขายไปตอนนี้ก็ มันก็บ่ได้กินไข่เนาะลุงเนาะ
แม่นบ่แม่นบ่ได้พัน
เออเฮาก็บ่ได้พันธุ์พร้อม
บ่ได้พัน
จะได้ซื้อพันธุ์อีก
ซื้อพันอีก
<laughs> อันนี้ก็ซื้อพันธุ์มาบ่นี่
แม่น
ซื้อพันธุ์มาเท่าไหร่ครับลุง
1,000ได้4 ขีด
โอ้1,000 บาทได้4 ขีด
แม่น
โอ้ครับ
1,000 บาทได้4
บัดนี้ก็ซื้อหญ้าให้มันกินอีก
แม่นครับ
ลุบทุน
พูดหน่อยนะพง
<laughs> งวดนี้ลุบทุน
ลูกกระซัง
หรือกระซัง <laughs>
ให้คนบ่เลี้ยง หลายๆล่ะจะได้ขายผู้เดียวนี่
เออ
ราคาก็สิได้ขึ้นแหน่
เรื่องก็ว่าขี้ข้าน
<laughs> กล้าขึ้นอยู่บ่ลูกไง
กล้าขึ้นเนาะ
<laughs> เห็นเขาขายกิโลละ500เจ้าของก็ยังขาย300อยู่เนาะ
บ่ได้ขาย
<laughs> ตอนที่บ่ตอนที่ขายใหม่ๆแหม
ตอนไม่นะบอก
เออ
เดี๋ยวนี้คนบ่ใครเลี้ยงดอกเขาว่าคนขี้คร้านแล้ว
เขา เออ คนขี้คร้านเลี้ยงแล้วเขาขี้คร้านเอาใจใส่ นี่ลุงเลี้ยงนี่
กวดมาสิแหน่กวดมาโมๆสิแหน่
ลุงพื้นที่ไม่พอในการปลูกหญ้าเนาะลุงก็ซื้อหญ้ามาให้กินด้วยเนี่ยดู หญ้านี่มัด3 มัด 100บ่ครับนี่
สามมัด50 บาท
โอ้3 มัด50 บาทโอ้นี่ก็พออยู่เด้นี่ครับเด้อ3 มัด50 บาทนี่ มัดหนึ่งอยู่ได้จักมือเนี่ยลุง
อุ้ย แล้วสิพ่อมือ
สามมัดนี่พ่อบ่มือหนึ่ง
สามมัดนี่ละมือหนึ่ง
อ๋อมือหนึ่งก็สามมัดตกมือละ50 บาทเนาะครับเนาะ โอ้ โอ้ยางเลาะดูกิจการแล้วบัดนี้
ระยะ งานมันถูกฝนมันอย่างงาน
เป็นจังไดล่ะแผล เขาบ่ให้แกะบ่ให้แตะต้องเลยบ่เนี่ยอันนี้
ว่าสิไปหา
มื้อนี้สิไปอันล้างแผลบ่แม่นบ่
เขาให้ล้างแผลอยู่บ่
จัก
เขามีใบนัดให้ล้างแผลบ่
พักตุ่ม
เขามีใบนัดอยู่
โอ้
พักตุ่ม
แล้วยังบ่ตั้งแต่มานี่ยังบ่ทันได้ไปล้างจักเที่ยอยู่บ่
บ่
โอ้
ไม่
รอไปตัดไหมเที่ยเดียวบ้าง เนาะ
ตัดไหมวันที่ เดือน
วันที่เท่าใด
หน้าบ่
คือได้ยินไว้วันที่15
เออวันที่ว่าที่จะ
เออไอ้ตุ่มว่า
เครื่องเดือนเลย
คือว่าวันที่15เนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
โอ้ยเคยซื้อ900เสียเลยนั่น
อันใด
ใส่บ่ได้เลย
อันใด
มุ้ง
มุ้ง ดังใด
หุ่นดังคือ
เอาเป็นหยังคือ
เดี๋ยวว่าเบิ่ง
ของผมก็ยังเหลืออยู่เด้ลุง มุ้งยังเนี่ย เก็บไว้อยู่ม้วนนะสูม้วนไว้อย่างดีเลย จะไปดูคอกตั๊กแตนอีก อยู่ทั้งที่จะคอกสอง
ช่วงบ่อยู่นี่
เออ
ช่วงคนบ่อยู่
โอ้ อ้อมเป็นสิบเป็นสิบนอน มันเข้ายากค่ะสิบแบบนี้นะลุง
โอ้ยบ่ยากนี่ล่ะสบาย
บ่ แบบนี้บ่ลุง
เมียนขี่ก็สบายนี่
ลุงมักแบบนี้เห็นบ่
นี่มาเบิ่งนี่ ช่วงข่อยบ่อยู่เห็นบ่
ได้ โอ้ตั๊กแตนมันไข่เหรอมันไส้เนี่ย
มันมีฉี่อยู่นี่
เออ โอ้หูจงโปงเก่งเปงเลยพุ่นนะ คือเวลามันไข่มันขี่มันหนาบ่ล่ะเวลามันไข่ล่ะมันก็เอาก้นแทงครับเนี่ยพวกเนี่ยรอยก้นรอยรูก้นของตั๊กแตนมันไข่นู่นโอ้เต็มเบิดเลย มาดู โอ้มันใส่บ่ได้แล้วบัดเนี่ย ต้องหาแนวมาปะแล้วเนี่ย นะแม่นเบิดเลยครับเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่ก็
900
900นู่นเป็นหูจงโปงเจงเปงอยู่ นี่
อันนี้1,300นี่
ครับ
จะเป็นแล้ว
มีถาดไข่มีไข่อยู่บ่เนี่ยถาดนี่
นี่ครับ
มีอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวมันเตรียมสีออกแล้วเนี่ย
เรียนที่ออกเลยที่
เออ
เอาเจ้าปกไว้
โอ้ยอันนี้เอาโปกไว้ให้มันออก โอ้อันนี้กำลังวางไข่ไว้คือกัน
แม่น
สิเลี้ยงตอนบ่ได้โอ้มันออกมามันก็สิหนีเบิดแล้วมันเป็นหู้แหมโอ้ นี่มันก็สิออกเบิดแล้วนี่สิบมันอยู่ข้างใดล่ะลุง ผมละบ่มักสิบแนวจังซี่ผมมักสิบแนวอันตั้ง
แนวแต่งบ่ดี
ครับ นี่โอ้ อันนี้ว่างไข่ใส่นี่ก็เอาให้มันอยู่นี่เลยแม่บ่เอาออกเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้บ่ได้เอาออกเปลี่ยน ใส่ขุยมะพร้าวเลย ให้มันออกอยู่ในนี่เลย
มันออกหลายโพด
เออ เอาอยู่นี่ก็มีจัง มันอยู่นี่ก็มีก็เฮาก็บ่ได้ซื้อดอกไข่
มันเนี่ยเสียล่าไหม
เออ
ขึ้นเดียวไหม
เสียล่า มันก็มาจากขี้ตั๊กแตนนี่แหละเออฝนตก
ข้าวเดียว
เจ็บบ่แผลลุงเดี๋ยวนี้
เจ็บครับ
ยังเจ็บอยู่ยังเครื่องอยู่บ่
ครับ
อ๋อ
ข่อยเฮ็ดบ่ได้นี่ว่าข่อยบ่มันย่อๆแย่ๆแล้วมื้อนี้
เห็นแล้วเป็นจังไดบัดนี้ เห็นปัญหาเห็นมันเกิดขึ้นแล้วนี่
นะ
อยากเฮ็ดบ่
อยากเฮ็ดตัว
<laughs>
มันบ่ทัน
แต่มันเฮ็ดบ่ได้
แต่มันเฮ็ดบ่ได้อยู่นี่
เออ เออคนขยันนี่ นี่ขี้ตั๊กแตนก็เอามาเป็นปุ๋ยอย่างดี โอ้
ไฟไปแห้งกล้องไฟบ่เต้าอยู่
บ่ให้เฮ็ด
บ่ให้เฮ็ด อย่าไปบาย
แต่มันพอลุงจังซี่ล่ะ เวลาเฮามาแล้วมันมือเฮาสิถืกเชื้อโรคเชื้อหยังนะ บ่อยากให้จับ ถ้าจับหม่องหั้นหม่องนี้ เดี๋ยวเชื้อโรคมันสิติดมือ แล้วเฮาไปจับยาจับหยังแหน่ สารพัดล่ะลุง มันโอกาสมันเสี่ยง ฉะนั้นก็อย่าฟ้าวเฮ็ดเทื่อ อดใจไปก่อน